ประติมากรรมนะครับ ที่ประติมากรรมโลหะนะครับ ที่มีรูปทรงบาตรคว่ำนะครับ ก็เหมือนว่าจะยังก่อสร้างนะครับ ด้านในน่าจะยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ อยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับ ไม่แน่ใจว่าด้านในจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ซึ่งรอบๆนะครับ รอบๆประติมากรรมนะครับ ที่เป็นรูปบาตรคว่ำนะครับ ก็จะมีกำแพงล้อมรอบนะครับ กำแพงล้อมรอบสี่ทิศเลยนะครับ ซึ่งตรงบริเวณกำแพงก็จะมีนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประติมากรรมนะครับ คล้ายๆกับพวก เราไปดูใกล้ๆนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับเหมือนวัดนะครับ เหมือนวัดเลยนะครับ อันนี้ที่อยู่ในกำแพงรอบๆนะครับ ประติมากรรมโลหะที่อยู่ล้อมรอบประติมากรรมโลหะที่เป็นรูปบาตรคว่ำนะครับ ดูแล้วใหญ่โตมโหฬารสวยงามครับ